อาม่าจะเอาไปไหนเอาไปเดชอุดมมัน ปีนจังไดก็บ่ได้ขึ้น
มามากินนี่นี่
นั่งอยู่เป็น
ยืนขึ้น
อย่าเพิ่งนั่งตรงนี้กิน
อากงบอก
ยืนขึ้นยืนขึ้นอากง
กินด้วยกัน
ขึ้นก่อนถ่ายรูปกับอาม่าก่อน
จะถ่ายรูปยืนขึ้น
ถ่ายรูปกับอาม่าก่อน
นิดนิด นิดนิดอุ้มเออ
ถ่ายรูปกับอาม่าก่อนด้วย
เออ
ถ่ายชื่นใจเรามานิดนึง
โอเคเอาทักทายเรามาหน่อยเบาๆลูกเบาๆ เออ
กินนี่
ไม่ครับ
ไม่ชอบเหรอ
โอเค
ผู้ยาวลูกบอกเรามาผู้ยาว
มาฝากเมื่อวานกับฝาก
ครับ
เมื่อวานเอิญ เรามาไปเอิญ
ครับ
啊，自己下来。
เออ จริง
เรามาจะเจ็บลูกเบาๆ
<laughs>
เราก็มา
โอ้
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
11、12。
11、12、13、14、15、16、16、17、18、19、20、21。
<laughs>
เออสือ
21、22、23、24、25， one two three four five six。
วันทูทีให้เรามา
แล้ว Sunday ล่ะลูก Sunday Monday Tuesday น้องวินจะลงยังไง怎么样下来？怎么样下？会吗？会跳下来吗？
โอ้ ย
ได้เลย
<laughs> เออได้เลย
ได้เลยเออเก่ง
<laughs> 嗯，小心，
จะขึ้น
小心，小心，慢慢来。
ยาที่แม่ได้นี่แล้วเป็นขวดโลด
ได้แล้วเนาะวันทูที เก่งไหม
วัน
Sunday, Monday, Tuesday, how to say? And Sunday, Monday, Tuesday.
ภาษาจีนได้ไหม
เรามาครับอวยพรเรามาด้วยเรามาหายไวๆครับ บอกเรามาก่อนเรามาหายไวๆนะคะ
อะไรฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า
มันจะขาดใส่มือถ้าดึงขาดแล้วมันก็มาเจ็บมือกัน
มันก็เด้ง ใส่ตัวเองน้องวีนมาสวัสดีพร้อมกันกับอาม่านี่เร็ว
No, no, no.
มาคนละข้างน้องวีนด้วยอาม่าด้วย เรามาครับแข็งแรงครับ แข็งแรงแข็งแรงเดี๋ยวน้องวินจะมาเยี่ยมอาม่าอีก
โอ้
สวัสดีครับ
เรามากราบตรงนี้ไม่ใช่กราบตรงนั้น
กลับตรงนี้เออ
สวัสดีครับ
เอามันนี่ไม่พอมือบอกมือใหญ่บอก
นี่กราบตรงนี้ตรงครับตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
กราบตรงหัวนี่ไม่ได้
สวัสดีครับ
ค่ บ นะเรียนหนังสือเก่งๆเด้อตั้งใจเรียนหนังสือเด้อสอบได้ที่เท่าไหร่ สอบได้ที่เท่าไหร่
3 ขวบ
3 ขวบ
อันนี้
เรามาหลับฝันดีนะคืนนี้อย่างงอแงนะคะ
เรียนหนังสือเก่งๆเด้อเด้อ
เรามาอย่า
ตั้งใจเรียนเด้อ
เรามาหลับดีๆนะ
สอบได้ที่หนึ่งให้ฟังให้ดูหน่อย
ได้อยู่ครับอ่ะรับพรเรามาบอกว่าให้สอบได้ที่หนึ่งโอ รับพรเรามาบอกว่าน้องวินต้องสอบได้ที่หนึ่งสาธุ สาธุรับพร
เอาเป้าเหรอมาไหมเป้าเป้าเหรอ
เอาเป้าเรามาสิ
เป้าเป้าเอา
เก่งคนเก่ง